อ่าสวัสดีครับเป็นแฟน The Lord of the Rings Online นี้เราก็จะมาลงดันชากะ เพื่อฟาร์มโหมดนั่นเองนะ ในดันนี้ก็ไม่ยากลงโซโล่ไปเลยก็ได้ความจริง ชากะ ชากะ ไซส์หกคนนะ หนึ่งร้อยสามสิบ โซโล่ไปเลย ถ้าร้อยสี่สิบแล้วมีพวกของ rate แล้วก็น่าจะน่าจะได้ลากๆยิงๆเอาเลย
It is on the stairs of Bagud Mecum, the Gate of Winds, that a decisive battle of the War of Three Peaks is to be fought. There, caught between those loyal to Gorgar the Ruthless and Hrímil Frostheart, the Gabilika hope to deal a devastating blow to both of these forces in a single stroke.
ลากมา โอ้มันขว้างมันขว้าง มันมีขว้าง ชนอย เปิดเกาะสักหน่อย ก็ยิง เปี้ยง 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 ปึ๊บ มา อีกตัวหนึ่ง เออก็ฮิวซะหน่อยเป็นเขียวฮิวได้ก็ฮิวบรูซบรูซเข้าไปบรูซ เฮ้ ยอดนี่แล้วก็ เล็งในตัวนี้ก่อนนะตัว ตัวไอเนี่ยตัวยิงไกลจะได้ลากได้ ไอตัวนี้มันลากยากยิงก่อน ปึ๊บปึ๊บ เปี้ยงเปี้ยงโอเคก็ลากไปเลย อ้าวลืมไปว่าเกราะมันยังไม่ไม่ไม่ครบอ่ะ ไม่จะเปิดได้พอดีไหม สามวิโอเค เปิดได้พอดีมั้ง เออสวยมาก ผมตุ้มเข้าไปสองทีก่อนนะ เออ ไปลงมาไป โอเคตายไปหนึ่งแล้ว ก็ฮิวซะหน่อย เยี่ยมไปเลยก็ฮิวซะหน่อย หรือ ปิงปอง เข้าการต่อสู้
We have never met our match. You.
มาแล้ว เปี้ยง เปี้ยงยิงเข้าไปสาดเข้าไปครับ อันนี้เป็นการแข่งกับเวลานะสาดเข้าไป
This will get to the heart of things. Bleed.
คือถ้าเราฆ่ามันเร็วแล้วก็โดนน้อย เออถ้าเราฆ่ามันสักตัวเนี่ยตายไปตัวนึงก็จะโดนน้อยลง ก็แลก แบบดับเครื่องชนไปเลย ได้สีฟ้านี่คือแจ่มเลยครับ ได้สองร้อยโหมดทันที ส่วนท่านี้ก็ทำให้วิ่งเร็วนิดหน่อย สิบเปอร์เซ็นต์ speed ทั้ง Fellowship วิ่งไป ให้เราลง tier หนึ่งพอเพราะว่าถ้าลง tier สองบางทีมันมันไม่ได้ของเอาไปบด มันจะได้เป็นกล่อง essence แทนมันบดไม่ได้ เอองั้นลง tier หนึ่งพอแล้วเอาพวกนี้ชุดเกาะไปบด ล็อกให้นี่ไปก่อนเพราะไอ้นี่เดี๋ยวมันจะเลือดเยอะ ไอ้ลงก่อน ยิงมันไว้ก่อนเลย เลือดมันเยอะ โป้งโป้งเข้าไปสตัน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเข้าไป อ้าวหมดแล้วนี่หว่าเออ หรือว่าเกาะเราจะหายไหม เกาะมันมีเวลาสามสิบวินาที ลากเข้าไป เกาะแม่งหายพอดีแน่ โอ้เกาะหมดพอดีโถ ไม่เป็นไรฮะเราเน้นแรง เน้นแรงเป็นหลัก เน้นแรงเน้นแรง ยิงไม่โดนออก โอเคเรียบร้อย เกาะเราเปิดได้ไหมอีกสิบสองวิ ไม่ต้องใช้แล้วมั้งตัวนี้
May the frost and cold bring you closer to the mistress who sleeps below.
เดี๋ยวยิงแรกไปเลย เปี้ยงแรกเลยครับ ไม่ต้องใช้แล้วครับ เปี้ยงเปี้ยงไป เปี้ยง ไล่ละเออไล่ก็สบายละ ไล่นี่รอมันเลยรอเลย ยิงฟรีเลยนะไล่เนี่ยไม่ต้องไปขัดมันนะให้มันไล่ไป ไล่ให้สบายใจ <laughs> ชิลมากตัวนี้ชิลมาก ไม่ต้องเปิดเกาะหรอกเพราะว่ามันมีไล่อะมันเป็นจุดอ่อนของมันอะ เมื่อไหร่มันไล่แล้วก็ยิงฟรีนะ กว่ามันจะไล่จบมันก็ตายซะก่อนแล้ว เดี๋ยวด่านหน้าเป็นโทร แก๊งอันธพาล จริงเรายิงไอ้ตัวหน้านี่ตายสักตัวหนึ่งก่อนก็ดีนะมันเกะกะ เลือดมันเยอะว่ะ เพื่อ หน้าเลยก็ได้ สอยนี่ด้วยยิงเล่นสอยวิตัวไปสอยไป รอรวมกัน รอมันรวมโอ้ไม่ เปิดสวนกับมันมั่งครับ เปิดวอลสวนกับมัน อืม เปิดกันเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้สตาร์ทอีกแล้ว เปิดวอลกันเลยสวนกัน ปึ๊บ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  เรียบร้อยเหลือตัวเดียว เนี่ยมันจะสตาร์ทเราทุกเนี่ยพอ cooldown หมดพอดีมันจะสตาร์ทเราตลอดประมาณสิบวินาทีครั้งหนึ่ง เพราะงั้นถ้าเจอพวกนี้มันจะ stun เรื่อยๆ ยิ่งเจอทั้งแก๊งนี่โอ้โหแบบแทบจะไม่ได้ทำอะไรมัน stun ทุกสิบวิเลย
Fear me in all that I have created! Behold my magnificence and my greatest creation! Groz and Ulk! Crush them!
มันมีสองหัวนะมีชื่อคนละชื่อด้วย เนี่ย
Groz and Ulk, beat them to death!
ก็แสนดึก เปี้ยง เปี้ยงเข้าไปเรียบร้อย อันนี้เป็นเฟส
Incompetent oafs, crush and smash them!
เดี๋ยวตัวนี้ก็มีหลอดไล่เหมือนกันถ้าถ้ามันไล่แบบยาวๆแล้วก็ปล่อยมันไล่เหมือนกัน step เดียวกันเลย แต่ถ้าเป็น skill อื่นที่มันไล่เร็วๆอ่ะเราสกัดได้ เออสกัด เราเปิดเกาะรอกันเลยไหมฟ้าบ เกาะมีเวลาสามสิบวิมั้ง เปิดล้อเลยอุ้ย เออนะยีสกัดถูกแล้ว โอเค แจม เออสกัดนี้ปล่อยมัน อย่าไปสกัด ปล่อยให้มันไล่อย่างสบายใจ เราก็ยิงไปเรื่อยๆ สบายก็เกิน <laughs> จบแล้ว หมูจัด
What are you doing, you imbeciles?
โหเราได้สีม่วงว่ะ ก็เป็นห้าร้อยนะ ฟ้าฟ้าม่วง สองร้อย สองร้อย หนึ่งร้อย ได้ห้าร้อยหมด โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปง่ายๆ